สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ woraporn นะครับมะยมแช่อิ่มนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ให้มะยมมาทั้งหมด 92.69% นะครับก็ถ้าเกิดเราดูตามส่วนข้างหลังนะครับก็จะมีนะครับนี่จ้ามีนะครับซ่อมให้เราด้วยนะครับมะยมแล้วก็ตรงนี้นะครับกับพริกเกลือนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเฮ้ยแต่แปลกใจอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยวันหมดอายุเนี่ยนะครับเฮ้ยตัวนี้เก็บได้10วันเองเหรอก็เพิ่งรู้นะครับไอ้ปกติมันน่าจะได้เก็บได้ยาวมากกว่านี้นะครับไอ้พวกแช่อิ่มนะครับเดี๋ยวลองชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก็ช่วงหลังนะครับแถวบ้านพี่อั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยขายนะครับไอ้เนี้ยที่มันเป็นแบบอะไรพวกผลไม้แช่อิ่มหายากนะครับพอดีไปเซเว่นเจอก็เลยเอ้ยมาลองชิมดูนะครับนี่จ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนี่ครับ ก็เอาตรงๆนะครับรู้สึกว่าลูกมันเล็กลงนะครับคือถ้าเกิดใครกินไอ้พวกมะยมแช่อิ่มสมัยก่อนน่ะส่วนมากเนี่ยลูกจะประมาณขนาดนี้นะครับนี่ขนาดเนี้ย ก็เราจะไม่ค่อยเจอลูกขนาดนี้ครับเนี่ยก็ยังมีลูกเล็กอยู่นะครับเนี่ยลูกก็เล็กอยู่ด้วยเนี่ย เพราะส่วนมากเลยที่ลูกใหญ่อะเนี่ยประมาณขนาดเนี้ยเดี๋ยวจะไม่ค่อยเจอเนี่ยอันนี้ก็ยังมีลูกเล็กๆอย่างนี้อยู่เลยนะครับมาเดี๋ยวชิมเฮ้ยแต่กลิ่นเปรี้ยวดีกลิ่นเปรี้ยวดีโอเคครับชิมรสชาติ กินไป4ลูกนะครับดังนั้นเขาบอกนะว่าไอ้ตัวนี้นะ ออกแนวกลางๆอ่ะไอ้มะยมของเขาอ่ะออกแนวกลางๆนะครับคือมันก็แบบไม่ทั้งเปรี้ยวแล้วก็ไม่ทั้งหวานเนี่ยออกแนวกลางๆนะครับเดี๋ยวคราวนี้ลองชิมนะครับว่ากับพริกเกลือเป็นไงบ้างนะจ๊ะเพราะว่าบางทีนะครับความเด็ดเขาอาจจะอยู่ที่พริกเกลือก็ได้นะ อ่ะโอเคนะครับคือก็กินนะครับทั้งแบบตัวนี้แล้วไอ้ตัวเนี้ยในส่วนของที่เป็นมะยมชิดนะเขาบอกว่า กลางๆจริงเลยไม่ออกเปรี้ยวหวานครับกลางๆคราวเนี้ยพอมากินจิ้มกับเนี้ย น้ำตาลพริกก็ ทำให้มีรสชาติมากขึ้นนะครับแต่ถามว่า น้ำตาลพริกของเขาอ่ะ ก็ไม่ใช่รสอะไรที่มันเด่นขึ้นมานะคือว่าถ้าเกิดคุณนะครับมึงชอบอะไรอ่ะแบบผลไม้แช่อิ่มนะครับแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบรสจัดๆไปเลยอ่ะ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นะครับไอ้ตัวนี้ออกแนวกลางๆนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่เป็นรสจัดนะได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยต้องแบบเฮ้ยเป็น ความเป็นแช่อิ่มแบบปุ๊บขนาดนี้เลยครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้ออกเป็นรสชาติแบบแนวกลางๆนะครับแต่ว่าโอเคนะครับก็ถือว่าทำใช้ได้ดีอยู่นะครับก็ สำหรับคนที่ชอบกินกลางๆอ่ะเพราะบางคนก็แบบอะไรไม่ชอบกินแบบ ไอ้พวกแบบรสจัดใช่ไหมพวกแช่อิ่มบางคนเขาไม่ชอบนะแต่ว่า อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบรสกลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มันชอบรสจัดๆแบบพี่อั้นนะไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ จิ้มมาเนี่ยก็แบบว่า เครื่องแนวออกกลางๆนะครับไม่ออกรสจัดอะไรมาก โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เลยเพียงเท่านี้นะครับชอบแบบกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ